อืม ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ อยู่ที่ครัวเจนงซีฟู้ดค่ะ
อ๋อ
ยกกันจีมาสักพักหนึ่งครับพี่
อ๋อ
ถ้าลงมา
รถไปแล้วใช่ไหมคะให้รถไปรับคุณที่บ้าน204คุณโทรบอกเขาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราทำการ
เราทำการมาเช็คอินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูบ้านพักของเรา
อือฮึ
เราพักบ้าน 204 นะคะแถวๆสะพานไม้สะพานพิโชนะคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ บ้านพัก 204 ของเรานะคะ เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
โอเค
ว้าวสุดยอดอย่างกับมาค่าย
ใช่
เข้าค่ายอ่ะ
อือฮึ เป็นไงบ้างที่นี่เป็นเตียง
สุดยอดเลยอ่ะเหมือนมาเข้าค่ายเลยอ่ะ
อือฮึ
เชิญคุณเลือกนอนกันตามสบายนะคะณจุดนี้
ว้าว
แล้วตอนนอนตรงนี้แหละ
นี่นะจะบอกว่าเตียงที่เนี่ยคือนอนหลับสบายมาก
ผ้าห่มคือดี
เตียงดูดวิญญาณเลย
ผ้าห่มคือดีด้วย
<laughs> จริงเตียงคือนุ่ม
อืม
ใช่
มากเลย
ลงไปหนูนอนด้วยนะ
เอาฝั่งไหนนอนฝั่งไหน
จริงเนี่ย
อ่ะมีตู้เย็นด้วยเหรอคะเนี่ย
ติว
ตัวนอนตรงไหน
ใช่ค่ะมีตู้เย็นค่ะ
อืม อืม
นี่แต่ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราเอาของเรามาแช่ให้มันเย็นเจี๊ยบคืนนี้เรา
เขามีข้อห้ามด้วยนะไอยูเนี่ย
น้ำอมฤตของเราต้องเย็นแล้วเป็นวุ้น
ข้อห้าม
อืม
ห้ามให้อาหารสัตว์
และต้นไม้ล่ะ
ต้นไม้รดน้ำได้ไอยู
โอ้โหนอน มีห้องน้ำกี่ห้องห้องเดียวเหรอ
นี่ข้อห้ามข้อห้าม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ข้างหลังจะเป็นโซนตากผ้าโซนห้องน้ำว้าว
อืม
โอ้ยตรงนี้ก็คือดีมากเลยนะ
อืม
ที่ เห็นน้ำด้วย
อืม ไปดูห้องน้ำหน่อยกันหน่อยไหมคะ
คุณแม่รีวิวเลยค่ะ
แม่รีวิวห้องน้ำหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะห้องน้ำ
อือฮึ
ของอุทยานนะคะนี่คือห้องน้ำ
มันสะอาดสะอ้านดีนะคะเนี่ย อือฮึ
โอเคเลยนะเนี่ย
เออโอเค
ว้าว
อืม
อ๋อ ให้ดูห้องน้ำนะคะ
ค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ
ตึง
อืม
อ่า
ก็โอเคนะครับเนี่ย
โอ้อ้าวเปียกค่ะถุงเท้าเปียก
<laughs> โอเคค่ะ อืม
ที่นี่อะคะ ราคาห้องพักที่นี่ห้องละ 3,000 บาทค่ะ นอนได้10 คนนะคะ
อืม
ห้องน้ำก็มี สอง ห้องแอร์ด้วยนะคะแอร์มีห้องแอร์แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีตู้เย็นให้ด้วยค่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แก่งกระจานนะคะ แต่ว่าเราก็มาหาของกินตอนเย็นหน้าอุทยาน
ไก่ย่างไหมคะ ไก่ย่างแก่งกระจานจ้า
อืมขายไงคะเนี่ยไก่ย่าง
ขายตามตัวจ้า ตัวเล็ก160ตัวที่เหลือไม่รู้เพราะ
เหรอ
ต้องถามแม่ค้า
เอามาซื้อเสื้อของกระจานเหรอคะ
ว่าไงคะลูกสาวแม่ค้า
ค่ะจะซื้อเสื้อค่ะ ซื้อหมวก
อ๋อเหรอ
ร้านปลาใช่ไหม
ต้องถามป้าเขาอ่ะ ป้าขายทุกอย่างจ้า
อืม นี่เรามาซื้อหมวกร้านไหนครับ
ร้านใหญ่เหมือนกันค่ะ
ร้านใหญ่ตรงไหนครับ
ร้านใหญ่ไข่ไก่เนี่ย <laughs> ใหญ่คุ้มสองร้านเลย เนี่ยมาซื้อหมวกแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเสื้อคลุมยายยายก็น่ารักมากอยากอุดหนุนยายมาก
ใช่ อืม
แต่บอกยายโอนไม่เป็นนะคะ ถ้าจะมาเงินสดจ้า
อืมลูกสาวก็ไม่อยู่
ใช่ ลูกสาวแกไม่อยู่ก็เลย
อืม
ใช้เงินสดไปก่อนนะคะช่วงนี้
อือฮึ โอเคค่ะ เออป้าปลาสดไหมเนี่ย
ปลาสด
อ่าแล้วไงต่อ
ตอนนี้ไม่สดแล้วมันย่างไหม้ไปแล้ว
โอ้ <laughs> เฮ้ยได้เหรอป้าเตรียมเสร็จตังค์มาปะเนี่ย
เอามาทำอะไรล่ะคะ
<laughs> คิดเลขค่ะ
คิดเลขนิดนึงก็จะเตรียม
เสร็จตังค์มายังคะ
เตรียมไว้เยอะเลยค่ะ
เอามาทำไมเหรอ
กะว่าจะทั้งคืนเลย
<laughs>
เราก็กำลังจะไป จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะไปถ่ายรูปเล่น ก็คือสะพานพี่โช สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเคยดูเปล่า เกิดทันเปล่าถามก่อน <laughs>
อ่ะแต่จำได้ว่าป้าอีทเขาเรียกสะพานนี้ว่าอะไรนะ
อันเนี้ยต้องถามไปอีทเลย เพราะว่าการออกเสียงอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ได้ ต้องถามเลยค่ะ
อือฮึ อ่ะ
สะพานพี่โชค
พี่โช
พี่โชอะ
อือฮึ
โอ้ดู AI-U ทำ action พอดีว่า โอ้หันหน้ามานี้ดิหันหน้ามานี้ดิ อืม ไปตั้งหลักหันหน้าด้วยหันหน้ามาหันหน้ากลางแขนหันหน้ามานี้โอ้
ข้ามเรือไปฝั่งนู้นเอ้ยไปรอบเกาะเหรอครับ
ครับผมวิ่งวนรอบเขื่อนเหรอครับพี่
อ๋อ
วิ่งวนรอบเขื่อนถ้าพี่สนใจจะให้อาหารลิงก็แวะที่เกาะกลางน้ำเลยเขาจะมีอาหารในเรือขายขนมในเรือขายให้ลิงเกาะกลางน้ำลิงจะโดดน้ำลงมาเอาครับ
ค่าเรือเท่าไหร่เนี่ยครับ
600 บาทครับ
เหมาลำเหรอครับ
ต่อหนึ่งลำ ราคาเหมาลำครับนั่งได้ไม่เกิน8 คน
ครับงั้นขอบคุณนะครับ เราจะไปไหนกันเนี่ย
ได้นะ เที่ยวรอบเกาะ
ไปเที่ยวรอบเกาะไหน
ก็เราจะชมรอบ นอกของเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ที่เป็นไฮไลท์อันเนี้ย เขาก็จะมีให้อาหารลิงด้วย แต่เนื่องจากเราอะมีเด็กเด็กกลัวนะ ก็บอกกับทางคนขับเรือได้ว่า ไม่ต้องแวะให้อาหารลิงเนาะ แค่ให้แค่พระอาทิตย์
โอเค
เนี่ยเราก็เนี่ย
ดูพระอาทิตย์ตกด้วย
ชอบมากเลยไม่ได้นั่งนานนะเนี่ย
เดี๋ยวไปตรงกลางเดี๋ยวไปตรงกลาง
เย้ หายใจ ลมเย็นเลยไหมครับ
เย็นมากแล้วคือแบบมาช่วงเนี้ยช่วงเดือนธันวาอากาศหนาวๆนะฟินฟินแบบฟินมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ แก่งกระจานก็คือ ขนาดที่เราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ยัง19องศา และถ้าพรุ่งนี้เราขึ้นไปข้างบนที่
อืม
บ้านกลาง โอ้ จะองศาเท่าไหร่อะคิดดูดิตอนนี้ยังหนาวเลยอะ
อืม
19องศาทุกคน ก็คือถ้าขึ้นไปข้างบนก็คือแบบ สันตายตอนเนี้ยของจริงของจริงเลย
อืม หนาวไหมตอนนี้หนาวไหม
หนาวหนาวมาก
เออ
แล้วคือตอนนี้
เออคือตอนเนี้ยอยากจะบอกว่ากูมาทำอะไรที่เนี่ยนะ
ปาร์ตี้ หนักจริงนี่คือไม่ได้ใส่เสื้อหนาว อยู่ไปได้ไงก่อน
อืม อืมอ่ะนี่คือ มึงหนาวเวอร์แต่อีกคนนึงไม่หนาวอย่างนี้เหรอ
งงมากคืออะไรก่อน
ใช่ไหม
คือนี่ใส่เสื้อกันหนาวเหมือนแบบผู้ประสบภัยหนาวอ่ะนี่คืออะไร
อืม
ผิงไฟไงผิงไฟไง
เหมือนคนอยู่เอสกิโมแล้วแบบโอ้ยชีวิตฉันปกติมากอะไรเงี้ย
อืม ใช่เหรออืม
คืออะไรก่อนคือพรุ่งนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อมาเตรียมตัวนะ
อืม
รถที่จะไปบ้านกลางของอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ย คือออกตี 5แล้วตอนนี้เรา มีผู้ที่จะร่วมเดินทางกับเรา2 คน ก็คือ สนุกแน่ค่ะทริปนี้
อืม
ของจริงแล้วไปตามดูกันพรุ่งนี้เช้าว่า
อืม
บ้านกลางเราจะเป็นยังไงกับผู้ร่วมทริปของเราทั้ง2 คน นะคะ
อืมโอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็ไปนอนก่อนเนาะเพื่อที่จะเก็บแรงไปพรุ่งนี้
อืม
บ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ใช่พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
อืม
บาย
อืม
สู้ๆหนาวมากฟิน
อืม อืม อ้าว ตอนนี้เราคือผู้ประสบภัยหนาวนะครับ
พี่เขาแต่งตัวมาเต็มมากเลย
ใช่เหรอ เออ มันบ่งบอกให้เรารู้เลยว่า
เหมือนแบบพี่เขาเราเหมือนแบบมาจาก
เออ
ไปหมดแล้ว แต่ดูเราดิ พี่เขา เสื้อกันหนาวยังดีหมวกยังดีแล้วดูเรา
เออ
หมวกก็ไม่มีเอาหมวกโค้ท
ใช่ไหม
แต่ว่ากลับมาเป็น อ๋อ อันนี้กันแอร์ หล่นลงมาจากตรงนี้
เยี่ยมพี่
โอ้
อืมอืมอืม
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ พะเนินทุ่งนะคะ จุดชม วิวทะเลหมอกของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ เดินมาตรงนี้เอง เดินไปไม่กี่ก้าวเรามองไปเราก็จะเห็นทะเลหมอก